ศรราม ชื่นใจขยันทำงานให้ลูกเก็บสตางค์หายเหนื่อย น้องวีจิยิ้มแก้มปริ ศรราม ชื่นใจขยันทำงาน หลังหนุ่ม ศรราม เทพพิทักษ์ประกาศปิดประตูตายไม่มีวันกลับไปหาติ๊ก กนิษฐรินทร์หรือติ๊ก บิ๊กบราเธอร์อดีตภรรยา ก่อนที่จะแยกบ้านกันอยู่ จนต่างฝ่ายต่างขยันทำงานหาเงิน โดยมีลูกสาวน้องวีจิเป็นขวัญกำลังใจในยามเหน็ดเหนื่อยที่ผ่านมาศรรามโพสต์รูปภาพระหว่างการทำงานและเลี้ยงลูกอยู่บ่อยครั้ง จนล่าสุดมีภาพความประทับใจจากพ่อลูกอ่อน ให้ได้ชมกันในอินสตาแกรมเมื่อน้องวีจิถือเงินแบงค์500 บาทที่คุณพ่อทำงานหาเงินมาได้ โดยมีแคปชั่นว่าวีจิเก็บสตางค์ป๋าป๊าไว้ให้เองค่ะ ประหยัดอดออมเก็บหอมรอมริบนะลูกนะ ตั้งใจทำงานดูแลแม่เลี้ยงลูกให้ดี ซามูไรพ่อลูกอ่อน ติดดินแต่บินได้ลูกสาวตัวน้อยยิ้มแก้มปริขนาดนี้ เรียกว่าคุณพ่อคงหายเหนื่อย มีกำลังใจอย่างแน่นอน ท่ามกลางกระแสชาวเน็ตที่เข้ามาชื่นชม รวมถึงชมความน่ารักของน้องวีจิ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด